โยมาอยู่กันในเกม FIFA Online สี่ กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้จะมาเปิด ไอ ดี การ์ดดองนะครับผม ไอ ดี การ์ดดองของตัวเองนะครับ เปิดการ์ดให้หมดเลยนะครับผมการ์ดก็เป็น ไอ ดี ของตัวเองนะครับ ดองมาประมาณ หกสิบ วันหรือว่า หรือว่าประมาณ สอง เดือนนะเรียกง่ายๆนะครับผม ก็ที่จริงอ่ะผมอัดไปแล้วนะรอบนึงก็เป็น ผมเปิดทั้งหมดสาม ไอ ดี นะครับผมแต่ผมอัดไปแล้วสอง ไอ ดี อัดไปรอบนึงแล้วนะครับผมแล้วก็ ไอ ดี ที่สามเปิดไปได้ประมาณ เปิดไปได้นิดนึงแล้ว ไอ ดี ที่สามนะครับ ไอ ดี เนี่ยก็แล้วคอมมันดับนะครับผมแล้วก็คลิปมันหายไปหมดเลยสอง ไอ ดี ที่ผ่านมานะแต่ก็ไม่เป็นไรมาเหลืออยู่อีก ไอ ดี นึงเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะครับผม ผมมีทั้งหมดสิบ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ดองแต่ผม ผมขายไปแล้วขายไปแล้วสี่ ไอ ดี นะครับผมเหลืออยู่หก ไอ ดี แต่วันนี้ผมมาเปิดแค่สามนะครับสาม ไอ ดี แต่ผมเปิดไปแล้วสองนะครับผมคลิปมันหายไปละ ก็เท่ากับเหลืออีกหนึ่งเหลือ ไอ ดี นี้แหละผมก็เปิด ไอ ดี นี้ไปได้สักพักหนึ่งละ แล้วก็คอมมันดับนะครับแต่เปิดของที่มัน ยังไม่ได้ดีอะไรมากนะเปิดไปได้แค่นิดนึงเปิดไปได้นิดเดียว โอเคเปิดกันต่อดีกว่า มาครับผมเงินมีอยู่หมื่นสองเท่านั้น นี่นะครับของที่เหลืออยู่ไอการ์ดนี้ผมเปิดได้ เปิดได้กาก้าไอคอนเมื่อวาน โคตรสุดอะกาก้าสิบเก้าเนี่ยผมขายไปแล้วดีกาก้าไอคอนอะ มีภาพอยู่นะแต่เดี๋ยว ไม่รู้มันผมลบไปยังภาพเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าภาพยังอยู่อะ เออไม่ต้องขึ้นภาพหรอกไอสัตว์ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ <laughs> เดี๋ยวผมเปิดได้กาก้าไอคอนเมื่อวานโอเคมาครับผมเปิดเลยซูมไป ตัวอะไร โอ้โหควรไปหน้า ควรไปแน่ มาครับผมต่อ ไม่รู้จะดับหรือเปล่าถ้าดับก็ไม่เปิดละ โอเคครับผมใบนี้ก็มีลุ้น ที เอส นะครับผม แอล เอ็น ยี่สิบสอง ที เอส เนี่ยถ้ามาบวกหนึ่งบวกสามเนี่ย ก็พอได้ลุ้นนะ ถ้ามันซูมมาเอาง่ายๆ อ่ามันไม่ซูมไง โหวางยาหมา วางยาหมาบวกสามครับผม ใบไหนต่อดี ใบนี้ละกันลุ้นไอคอน จัดไปขอโดอ้วนเลยมารอบนี้ ถ้าซูมมาได้ลุ้นโหไม่ซูม คาวฮาโนกลู โอเคใบนี้ผมไม่เปิดละกันนะใบสองใบนี้เพราะว่ามันไม่ได้ลุ้นอะไร เปิดที่มันได้ลุ้นเท่านั้นนะครับผม โอเคอันนี้อะไรหนึ่งถึงห้ากดไปเลย ถ้าหนึ่งถึงห้ากดให้ไวครับผม มันแบบหนึ่งถึงห้าไอสัตว์ไม่ได้ลุ้นอะ แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดใบหนึ่งถึงห้าหมดก่อนดีกว่าใบไหนหนึ่งถึงห้าบ้าง เรียงหามันก่อนครับผมหมดแล้วมั้งหนึ่งถึงห้า โอเคอันนี้สามถึง สามถึงหกครับผมกดสองใบไปเลย น่าจะซูมอยู่มั้งถ้ากดสองใบนะครับผม กดไปดู ไม่ซูมเหรอวะ โอ้โหสามสองตัว บวกสามถึงสามปะเนี่ย โอ้กดสองใบมีแบบ ใบนี้ห้าถึงเจ็ดครับผม แต่ปีมันค่อนข้างเก่าละ กดไปถ้าตัวแพงๆมาก็ได้อยู่นะ พลูไหม ไม่ไม่สนใจพลูหน่อยเหรอ โอ้ เอ็ม ซี ดันเต้ ไม่มาเป็นโดองโดอ้วนอะไรประมาณนั้นวะ ไอ้เฮียนี่ตัวบั๊กนะครับผมดันเต้เนี่ย เก้าสิบห้าบวกกดไป ไอดานเต้ไอเจ็ดเคเนี่ยตัวบั๊ก โอเคโมราต้านี่ก็เช่นกัน อะไรเนี่ยการ์ดกูดองมาสองเดือน แต่บอกก่อนนะการ์ดที่มันขยะขยะอะไรพวกนั้นนะผมเปิดไปหมดแล้วนะ รวมถึงลอตเตอรี่ด้วย การ์ดแบบขยะที่แบบไม่มีลุ้นอะไรอะผมกดไปหมดละ โอเค ที เอส ไหม ไม่สนใจเลยหรือ แองเจลิโน หมดแล้วแป๊บเดียวโหดูดิ ไวจาด ใบไหนต่อดี อืม ขอใบที่แบบว่ามันแบบ ไม่ชัวร์ก่อนแล้วกันนะ เนี่ยใบพวกนี้มันไม่ชัวร์นะครับผม มันชัวร์อย่างเดียว สามถึงห้าเนี่ยมันไม่ไม่ได้บวกห้าชัวร์ๆไง อะไรวะ ว้า โอเค ให้มันรู้กันไป มาใบนี้ก่อนละกันครับผม เก้าสิบเก้า สามถึงห้านะครับผม ถ้าไม่ซูมใบนี้แสดงว่าซวยจัด ถ้าใบนี้ไม่ซูมมาซวยจัดๆเลย ซูมอยู่ ไม่มีโพลสักไอดีเลย โอ้โห <laughs> ดีนาตาเล่บวกสามครับผม สันดานดี เขาเรียกว่าคนสันดานดีนะครับแบบนี้ ไอ้เหี้ยหนึ่งถึงสามถึงห้า ให้กูมาบวกสามไปอีกหนึ่งใบ สันดานดีหรือสันดานชั่วมึง โอเค รอเมาส์หายกดไปครับผม ตัวพันล้านออกไม่ได้เลยหรือ ก็ยังเงียบเหงาอยู่ตามเคย นะ บวกห้าออกมาตัวแบบเนี้ย ครับผม ตามที่ได้เห็นนะบวกห้าที่มันให้เรามา ตัวดีๆไม่ยักจะให้หรอก ไปครับผม ใบนี้เก้าสิบแปดบวกห้าชัวร์ๆนะ ก็คือถ้ามันพลุหรือว่าแบบ อะไรมานี่คือบวกห้าเอาง่ายๆ กดไปดอเด็กครับผม มันซูมอยู่แล้วนะใบพวกนี้นะครับ บวกห้าชัวร์ๆไม่พลุ เฉียเอ้ยอะไรของมันวะ เริ่มจะเซ็งแล้วนะ เสียงเครง ไป ดอเด็กเมาส์หายเหมือนเดิม ใบนี้เก้าสิบเก้าบวกเลยนะ ปีดีทุกปีนะครับผม ดูดิ ยกเว้นนี่เบเดนจีเบเดนจีก็พอได้อยู่นะ แต่ที่เหลือดีหมดนะ เก้าสิบเก้าบวกเลย ขอ stat เกิน เก้าสิบเก้า อืม เงียบเหงาตามเคย เออ เกิน เก้าสิบเก้า อยู่นะ มา stat หนึ่งร้อยหนึ่งครับผม แต่ราคามึงไม่ได้ไง ราคามึงไม่น่าเฟี้ยวไง โอเค มาขายก่อนละกัน อย่างเซ็งครับผม โอเค เดี๋ยวมาปลดแลมพาร์ดก่อน มันตัวแบบ ตัวขยะขวางพื้นที่นะครับ แลมพาร์ดไอคอน ปลดไปเลยเนี่ย ปลดโชว์ โคตรนักเลง โอเค ขายไปแล้วกันนะครับ ที่ได้มาเมื่อกี้ ไอ ดี ดองผมก็ เปิด เอ็ม ก็อยู่ประมาณเนี้ย ประมาณสี่ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึงหนึ่ง ถึงสองหมื่นล้านอะ ไอ ดี ผมนะครับผม ไอ ดี ดองผมอะนะ โอเค ผมขายไปแล้วกันตัวพวกนี้ ขายออกหมดแล้วนะ ราคามันถูกอะ ราคามัน เห็นปะ ราคามันถูกแต่แบบ คุณภาพมันไม่ค่อยดีนะครับผม ราคามันเลยถูกไง ถ้าคุณภาพดีราคามันคงไม่ถูกหรอก ขายขายไปเถอะครับ โอเคที่เหลือผมเอาไปแลกเปลี่ยนแล้วกันนะ พวกนี้นะครับ มันทำอะไรไม่ได้ละ โดอ้วนมันตีเป็นเท่าไหร่ ถ้าตีขึ้นมันจะแลกต่อได้ปะ เฮ้ยพันแปดห้าสิบ rate สวยอยู่ งั้นตีครับผม จัดไป ตีแลกเปลี่ยนหน่อยละกัน อย่าทำให้เป็นเรื่องยาก กดไป โรนัลโดอ้วนนี่เปิดได้ เอ้าไอ้สัตว์ไม่ทันพูดเลย เปิดได้มาจากการ์ดไอ้ level up นะครับผม เปิดได้มามันไม่ได้ดีใจหรืออะไรนะ เพราะว่าเอามาแลกเปลี่ยนต่อไง เพราะว่าผมอยากให้มันออกตัวพวกนี้อยู่แล้วนะครับ จะได้เอามาแลกเปลี่ยน โอเค รอบนี้ถ้าไม่ติดเดี๋ยวข้ามไป อะไรนะ ไอดีใหม่ไอ้สัตว์ โอเค ข้ามไปดีกว่าเสียเวลาจะไป โอเคครับผมกว่าจะติดไอ้สัตว์มันคงรู้ มันคงรู้ว่าผมมีอะไรเยอะไอ้สัตว์เอ้ยแตกไม่มีพัก แตกไม่มีพักไอ้พวกยักษ์ไม่มีเพชร จัดไป แลกไปรอบแรก rate เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งเก้าหนึ่งสามเลยนะ โอเค อันนี้ไม่ได้แบบเป็น อี พี แลกเปลี่ยนนะ แต่แบบมันแลกเปลี่ยนสักหน่อยละกัน มันให้มา ให้อะไรให้ของมาละ โอ้ย ทำเป็นเล่นไป พี เอ็ม ซี นะเนี่ย โอ้โห ฝาแฝดปะเนี่ย โอ้โห ตกใจเลยเปิดมา <laughs> เย็ดแม่ เหลี่ยมจัด กดไปครับผมเอาตัวนี้แล้วกัน ปีเรส แล้วร้อยแปด แปดร้อยล้านน่าจะขายได้อยู่ โอเค ได้แลกอีกรอบนะ เจ็ดร้อยล้านขายได้แหละ โอเค มันมีดานเต้อยู่เอาดานเต้มาแลกอีกรอบแล้วกัน ครับผม ก็ rate น้อยๆ ดูดิ rate เท่าไหร่นะ หกร้อยล้านครับผม กดไป หกร้อยล้านนะครับ มันจะได้ตัว bug มาอีก สักรอบปะแล้วไปแลกอีกรอบหนึ่งแบบนี้ปะ ถ้าตาม step นะ เฮ้ยแต่มีม่วงมาอยู่นะ ม่วงแบบไม่มีคุณภาพแน่เลยผมดูละ กูว่าละ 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 โอเค เอาเซริตมาไปแลกอีกรอบดีกว่า นะจ๊ะ ไป เจอกัน ให้มันรู้ครับผม ต้องรวย ไอดี ไอดีไก่ก็ต้องรวย มาเซริตน่าจะ rate สวยอยู่มั้ง ไม่สวยละ เพราะว่า อืม ถึงพันล้านไหมเนี่ย บวกสี่มึง เอ้ยพันเจ็ดโอ้โห rate สวยจ้า เหมือนรู้ โอเค แต่ไม่ได้แลกแบบ วี ไอ พี แล้วเดี๋ยว แลกแบบธรรมดาละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เหมือนรู้ rate สวยเหมือนรู้งานครับผมไป หนึ่งแปดห้าสี่ rate นี้แหละห้าพันล้านออกมา จำได้ จำได้ดี กดไป พ้องไอ้ศาสตร์บั๊กหมด โอ้ สัตว์เอ้ย พี่ปรือ พี่ปรือ <laughs> โอ้ซิวสัตว์ปีนี้แม่งหน้าตาโคตรหลอนเลย โอ้โห เอาเหี้ยนี่มาแลกต่อละกัน ตัวอะไรเนี่ย อาโนชู อาโนอาชู อาโนอาชู อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน กดมา แลกได้อีกรอบหนึ่งครับผม เอาตัวบั๊กไปแลกแม่งให้ตัวบั๊กกลับคิดดูดิ แม่งไม่โกงเรานะ โอเค เดี๋ยวกูโกงมึงนะรอบนี้กูไม่เอาแล้วตัวบั๊ก ตัวดีๆมา อะไรมันยังบั๊กไม่เลิก สองอันนี้มีโอกาสเป็นเงินอยู่ บั๊กไม่เลิกนะ เย็ดแม่ โหมีเครดิตมาอีกละ เฮ้ย เย็ดแม่เนี่ย สองพันสามเลยเหรอ โอเค เงินหกร้อย ถ้าเอาเฮี้ยนี่สองพันสามมา แล้วก็ตีบวกแปดติดนี่ผมว่ารวยเลยนะ L นี่ด้วยแบบลด เอฟ พี เอฟ พี ห้าด้วย หรือว่าเอามาตีวะ อย่าไปหา อย่าไปเอาเลยสัตว์ มันชื่ออะไรเฮกกี้อะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปดูในตลาดดิ สองพันล้านเลยสัตว์ ถ้ามันขายออกอะดีเลย ชื่ออะไรไม่รู้ เฮกกี้ ฮิกกี้ปะเนี่ย ตัวนี้แหละ โอ้ มันขายไม่ออกอะดิ ถ้าบวกห้าขายออกนะ ไม่ใช่บวกแปดอะ ผมว่าขายออกนะ ตัวลด เอฟ พี นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ละกัน เปิด ไอ ดี ดองจะมาให้ดูสาม ไอ ดี สัตว์ คลิปคอมดับและคลิปมันเสียไปแล้วนะครับผม ก็ดู ไอ ดี เดียวแล้วกัน ก็ไม่มี ไม่มี ไม่มีพลุมานะครับผม ก็ เงียบเหงานิดหน่อย โอเค ไปละ เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปบ๊ายบายละ